บางท่านบอกว่าสายสไปรอนนะครับรถทุกรุ่นเขาให้มาเท่ากันแน่นอนนะครับ D-Max 1.9 1 รอบ 2 รอบ 3 รอบ 4 รอบ 5 รอบ 6 รอบ 7 รอบ 8 รอบโอ้โห8 รอบนะครับแบ่งครึ่งหาร 2 เหลืออยู่ 4 รอบนะครับแบ่งครึ่งหาร 2 เหลืออยู่ 4 รอบนะครับเดี๋ยวเรามาหมุนกลับคืนเลย1 รอบ 2 รอบ 3 รอบ 4 รอบ4 รอบลงมาด้านล่างพอดีนะครับทีนี้นะครับตัวเสียบช่องสายสไปรอนที่อยู่กับพวงมาลัยนะครับมันอยู่ด้านบนนะครับนี่มันอยู่ด้านบนถ้าด้านล่างนะครับมันจะไม่พอดีนะครับเราก็ไม่เป็นไร4 รอบแล้วก็หมุนขึ้นไปอีกครึ่งรอบแค่นั้นเองนะครับโอ้โหตั้งง่ายมากนะครับเพราะว่า D-Max 1.9 ตัวนี้นะครับก็ปีประมาณ เป็น 1.9 ต่ำกว่า 2020 นะครับต่ำกว่า 2020 ลงมานะครับนี่สไปรอนให้มาถึง 8 รอบนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะขาดนะครับขอแค่เราตั้ง สายสไปรอนนะครับแบ่งครึ่งให้มันเท่ากันนะครับเสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีการตั้งสายสไปรอน D-Max นะครับคลิปดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่างศักดิ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ